เอาละครับ สวัสดีคุณผู้ชมนะครับผมวันนี้อยู่กับเกม Minecraft ใน Let's Play Minecraft EP ที่ 3แล้วมั้ง อ่ะ น่าใช่นะครับ แล้วก็วันนี้นะฮะ เรามีแขกรับเชิญนะครับ คือใคร คือ ซอมบี้ อ้าว หายไปแล้ว อุตส่าห์เลี้ยงเอาไว้เนี่ย โอเคนะครับ แล้วก็ผมได้ใช้ Texture Pack นะฮะ หรือเขาเรียก Texture Pack อะไร Good Morning Craft นะฮะ เป็น Texture Pack ที่ผมใช้เป็นอันแรกนะครับ แล้วก็ไม่ใช้อันอื่นอีกเลย <laughs> โอเค นะครับ แล้วก็ โอ้โห เปิดคลิปมาได้สุดยอดกระเทียมดองยิมมากนะฮะ ขวานพังแต่เช้าเลย เงินมืดเลยนี่หว่า โอ้ <laughs> โอเค พระจันทร์นะ ก็มันจะเป็น texture pack ที่น่ารักนะ อันนี้ผมปรับเป็น motion blur ด้วยนะฮะ texture pack บวกกับ shader นะครับ ใช้คำว่า shader shaders เดี๋ยวเรา stick นะฮะ มองยากนิดนึงนะครับ หรือไม่นิดก็ไม่รู้นะฮะ โอเค ทำท็อตละกันนะครับ ผมโดน creeper ระเบิดไปตุ้มนึงได้แหละก่อนเปิดคลิปนะฮะ นะว่าเป็นเรื่องที่เยี่ยมยอดมากเลยนะฮะ เดี๋ยวเอาบล็อกติดตัวนะฮะ วางไว้นี้ แล้วก็ อันนี้นะฮะ กดปุ่มตัวเลขนะครับ จะทำอย่างนี้ได้ 3 ก็หันไปด้วยเนาะ เอาอะไรไปด้วยอีกเนาะ เอาไม้ไปด้วยละกัน อันนี้ แล้วก็ อันนี้ไปด้วย โอเค ไป นะครับ กดเอาเมาส์ชี้แล้วกดไปที่ปุ่มตัวเลขนะ วันนี้เราจะไปทำอะไร เราจะไปลงเหมืองนั่นเอง นะครับ ผมจำได้ว่าเราเคยเจอเหมืองเนาะ แถวนี้หรือเปล่า ใช่ โอ้ ซอมบี้ เอ้ย ดาบผมไปไหนเนี่ย โอ้ my god โอ้ my god ปิดประตูอัดหน้า ฮ่า มองไม่เห็นค่ะสิไม่มองเห็น หายละ เอาปลามาตัวหนึ่งด้วยฮะ แล้วเมื่อกี้เหมือนเรามีสติ๊กออกไปทำทอดอีก ชิบหายเลย โอ้ หิน โอเค ผมปรับให้ Shadow มันเข้มข้นขึ้นหน่อยนะครับ เพื่ออรรถรสนะครับ แล้วก็มี motion blur ที่บอกไปนะฮะ ผมว่าจะไม่ปวดหัวกันนะ เพราะว่าผมลองเล่นในตัวเกมนะคะธรรมดามันปวดหัวนะ แต่ว่าลองเล่นใน Texture Pack นี้แล้วสบายตาขึ้นมาเยอะอยู่ครับ โอเค แล้วซอมบี้ก็จะน่ารักแบบนี้นะฮะ <laughs> โอเค เห็นไหมขยับเบลอนะฮะ แต่ถ้าไม่ขยับแล้ว หรือตอนวิ่งก็แล้วแต่นะ เดี๋ยวเรากินปลาก่อนนะฮะ จะได้มีแคลเซียมและแร่ธาตุที่สูงสุดนะครับผม ลงเหมือง โอ้โห ลืมท็อต เป็นสิ่งที่ไม่น่าลืมแบบมากสุดและฉุดไม่อยู่ นี่นะที่เราเตรียมบล็อกมานะ เพื่อแบบว่าไปต่อตัวตามเหมืองอะไรงี้นะครับ ในบล็อกดินเยอะนี่นะ ทอสอยู่ไหนเอ่ย อันนี้มานะครับ แล้วก็ เอาถ่านมาด้วยนะครับ แล้วเราก็เดี๋ยวเอา stick ที่เหลือนะฮะ มาทำเป็น torch ทั้งหมดเลยนะฮะ โอเค เยี่ยมมาก มี torch 17 อันนะฮะ ก็น่าจะเพียงพอแล้วนะฮะ โอเค อ่ะ โอ้โห เป็น dungeon ที่สุดยอดมากครับ ไม่มีอะไรเลย ผมจำได้ว่าเราเคยเจอ dungeon ไม่ใช่เหรอวะ ตรงไหนวะ หรือไม่เคยวะ ไม่เคยไม่เป็นไรครับ ขุดลงเลยครับ ขุดลงเลย ไม่เคยไม่เป็นไร เราขุดลงได้นะ เรามีความสามารถพอนะครับ ขุดก็อย่าขุดดิ่งด้วยล่ะ อย่าขุดดิ่งนะ ขุดเป็นวงกลมนะ หรือจะขุดยาวๆอย่างนี้ลงไปก็ได้ นะครับ ไม่ว่ากัน เดี๋ยวเรา ผมว่าเดี๋ยวต้องทำทางลงมาในอนาคตแฮะ ตรงนี้ ให้มันขึ้นง่ายๆหน่อยแล้วกัน ตรงนี้ โอเค ตรงนี้ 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 นี่ขึ้นยังไงเนี่ย แล้วก็ขึ้นทางนี้แล้วกันเนาะ อ่ะ วางตรงนี้ อุด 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 แล้วก็ตรงนี้ โอเค ขึ้นได้ เยี่ยมมากปะ ลงต่อ นะครับ อ่ะ เฮ้ย ไปขุดนะฮะ วันนี้จะตั้งใจหาแร่นะ ถ้าได้เพชรมาจะเป็นอะไรที่เยี่ยมยอดมากฮะ แต่เรายังไม่มีเหล็กเลย ไม่เป็นไรครับ ระหว่างทางเราคงเจอเหล็กบ้างแหละเนาะ ขุดเป็น2เลนแล้วกัน อู้ เจอ dungeon ต่อเลยฮะ เยี่ยมมาก เยี่ยมมาก โอ้โห เดี๋ยวมันลงมาดิ อุดก่อน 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 น้องเขียวนะฮะ เฮ้ย เฮ้ย ระเบิดปะเนี่ย ทำไมมันโหดอย่างนี้ เฮ้ย ระเบิด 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 ตายเถอะ โอเค ได้ gunpowder เก็บมาสิ โอเค ไม่ว่าจะขุดลงแต่เจอ dungeon ซะได้ นั้นสำรวจก่อนละกัน เพื่อให้ไม่เป็นการเสียเวลาเจอถ่านนะครับ โอเค ทางนี้ทางแยกไม่ใช่ ทางแยกไม่ใช่ โอ้โห ไอ้บล็อกดำนี่เหมือนทางแยกมาก เฮ้ย ทะลุ มีถ่านด้วยแฮะ ทะลุไปไหนเดี๋ยวเราไปดูกันนะฮะ อ๋อ ตอนนั้นผมทดสอบ motion blur ใต้น้ำ มันมีถ้ำใต้น้ำอยู่ใช่ไหม ที่ผมลงมาไม่สุด ทะลุมาตรงนี้นี่เอง ใกล้ๆบ้านเราเองครับ ถ้าจำไม่ผิด บ้านเราน่าจะเป็นทางนี้ ใช่ไหม นั่นไง นั่นไง เห็นแล้ว เฮ้ย เฮ้ย แป๊กว่ะ อ่าฮะ เฮ้ย โอเค เดี๋ยวเราขุด gravel กลับบ้านด้วยนะฮะ เอาไว้ใช้ทำเป็นทางเดินนะฮะ โอ้ เดี๋ยว มืดมืดมืด เราจะได้มีถ่านใช้กันแล้วเยอะแยะกว่าเดิมนะฮะ จะได้ไม่ต้องไปเผาไม้นะฮะ เหมือน EP ก่อนๆนะฮะ แล้วก็เดี๋ยวนะ มีเทคนิคการขุด gravel เล็กน้อยนะฮะ ทำอย่างนี้นะฮะ แล้วก็ปักท็อตนะครับ แล้วขุดไอ้บล็อกที่มันมี gravel ข้างบนลงมาปุ๊บ gravel ก็จะหล่นลงมาใส่ท็อตอย่างนี้นะฮะ อ่ะ ทำเลยครับ รู้เทคนิคก็ต้องทำสิครับ รอพ่อตัดริบบิ้นเหรอครับ ไม่ใช่แล้วนะฮะ โอเค วางป้าบเขาให้นะฮะ แล้วก็ขุดนะฮะ ปุ๊บ gravel ลงมา อ้อ เป็นไง เท่ เขาเรียกวิธีแบบมือโปร โอ้โห โอเค สมมุติใครไม่มั่นใจว่ามีอะไรนะ อยู่ใต้ อยู่บนหัวเราหรือเปล่านะฮะ หรือไม่มั่นใจมี gravel หรือเปล่านะฮะ ก่อนขุดบล็อกนั้นครับ ให้เราปักท็อตไว้ที่ตีนก่อนนะฮะ ใช้คำว่าตีนนะฮะ โอเค ฐานตรงนี้อีก โอเค โอ้ย ตรงนี้ด้วย โอ้ ฐานเต็มไปหมดนะฮะ เหมือนเรามาช้อปปิ้งอ่ะ แบบโอ้โห อยากหยิบอะไรไปก็หยิบนะฮะ คือแบบขุดแล้วมันก็เข้าตัวนะฮะ มันไม่เหมือนแบบเกมอื่นนะ แบบว่าฟาร์มเวลมาซื้อของนะ อันนี้แบบหาของเองนะฮะ อ่ะ ขุดแล้วมันแบบเข้าตัวรู้สึกดีนะฮะ ถ้าจะขุดแล้วไปเข้าตัวคนอื่นเนี่ย มันเหมือนใน multiplayer นะฮะ ก็จะเป็นแบบว่า โอ้ย มองบนนะฮะ มองบน โคตรน่าเซ็งนะฮะ โอเค อ่ะครับผม แล้วก็ โอเคนะครับ ขุดถ่านไปเลยนะฮะ ระหว่างนี้มันต้องเล่าเรื่องแล้วล่ะใช่ไหม แต่ว่าเล่าเรื่องในเหมืองคงไม่เจออะไรมาก อาจจะมีการกรีดการ์ดเล็กน้อยนะฮะ เนื่องจากว่า ขุดถ่านเนี้ย ตุ่ม อัดหลังอะไรอย่างงี้นะฮะ หลังกระจุยกระจายนะ พูดง่ายๆว่าเจอหลังหักนั่นเอง <laughs> ระเบิดหลังแอ่นนะบอกเลย โอเค เหมือนไอ้ตอนนั้นนะ โอ้โห กำลังแบบทดสอบ motion blur ก่อนอัดคลิปนะฮะ โอ้โห ระเบิดมาปุ้งหลังแอ่นนะฮะ โอเค ถ่านได้เท่าไหร่แล้วเนาะ โอ้ ได้ 40 อันแล้วนะ นั่นเป็นเรื่องที่ดีนะ ที่พกไม้ลงมาในเหมืองด้วยก็เพื่อทำท็อตต่อนะฮะ แล้วก็ทำโต๊ะคราฟที่ขุดอะไรได้นะฮะ เพราะมันหาของได้ในเหมืองไงใช่ไหม ที่ขุดหมดปุ๊บขุดหินทำเลยนะฮะ ทำอะไรนะ ทำ อ๋อ มันเป็น gravel ฮะ เขาบอกว่าใต้ gravel นะฮะ มักจะเจอเหมืองตลอดนะ ตอนนี้ทะลุที่ไหนนะครับ นี่ทะลุที่ไหนนะครับ ก็ไม่รู้ ขึ้นไปดูสิ ฮึบ แถวบ้านแหละ บ้านเราเนี่ยอยู่ทางนี้ โอเค เยี่ยมมาก อ๋อ นี่หลังบ้านสินะ ปลูก sugar cane ไว้ อ้าว แล้วเหมืองหายไปไหนแล้วเนี่ย อ้าว เฮ้ย อ๋อ ไม่ใช่สิ เราเดินมาไกลเกินเนาะ เอาตกอีก โอ้ ตายเร็ว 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 เหมืองอะ นี่ ปึ๊บ ปึ๊บ ต้องใช้ท็อตอีก4เนาะ อ่ะ เอ้ย ไม่ใช่ท็อต stick อีก4แล้วก็วางงี้นะครับ เอาถ่านนะ วางงี้นะฮะ ไอ้ที่มันชื่อโคฮะ ก็จะได้ท็อตมานะฮะ สอนหลายรอบแล้วนะฮะ แต่ก็ เผื่อคนจะไม่ได้นะครับ แล้วก็สอนเขาอีกเนาะ คนที่เล่นเป็นแล้วก็อย่าเพิ่งน่าเบื่อนะ เพราะว่าหลายคนอาจ คนที่เล่น Minecraft ไม่เป็นอาจจะมาดูคลิปนี้นะฮะ เพื่อเป็นแนวทางการเล่นนะครับผม เดี๋ยวไว้ว่างๆเดี๋ยวผมจะทำคลิปแนวทางการเล่น Minecraft นะครับ โอเค โอเค อ่ะ อ้อ เฮ้ย ซอมบี้เด็ก อยู่ไหนเนาะ ทางนี้แน่ๆเลย เตรียมตัวเตรียมใจครับ ทางนี้แน่ๆเลยก็บ้าแล้ว อ่ะ พูดถึงไหนแล้วเนี่ย โอเค เดี๋ยวเราปิดตรงนี้ไปเนาะ ด้วยบล็อกดินโง่ๆอันหนึ่งนะ แล้วก็ ขุดต่อ นะครับ มันอยู่ทางขวา ทางขวาเราไปยังวะ ก็ไปแล้วอะ อ่ะ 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 วางไว้นี่แล้วกันท็อตเนาะ แล้วก็ปิดไปนะ ปิดผนึกนะฮะ ไว้เจอกันเมื่อชาติต้องการนะฮะ ดันเจียนนะครับ โอเค โอ้ my god โอ้ my god อ่ะ กด F3 ครับ เพชรจะอยู่ใน Y ที่ต่ำกว่า 16 นะครับ อ่ะ F3 ปิดไป ตอนนี้ผมเล่น resolution เล็กนะฮะ เพื่อ shader จะได้ไม่แหลกนะครับ ก็เลย F3 เลยเต็มจอที่เห็นนะฮะ แต่จริงๆเป็นคนไม่ชอบเล่น Minecraft จอใหญ่นะฮะ แล้วแบบคือเครื่องมือสมมุติถ้าผมเล่นจอใหญ่เงี้ยผมจะไม่สามารถ มองเห็นโปรแกรมอัดได้ตลอดเวลานะฮะ อ่ะ คือแบบว่าผมจะสามารถปรับอะไรในโปรแกรมอัดก็ไม่ต้องออกเกม ไม่ต้องออกหน้า Windows นะฮะ เพื่อจะได้แบบเนี่ยเลื่อนเมาส์ไปปรับปุ๊บได้เลยอย่างเงี้ยนะฮะ ไปปรับเลยนะฮะ โอเค นะครับ โอ้ แตกคามือ เอ้ย อย่าคิดไปไกลนะ pickaxe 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 <laughs> หลายคนคิดไปไกลนะ อุ้ยทางขวานี่เสียงโคตรใกล้เลยอะ เฮ้ยเฮ้ย เมื่อกี้เห็นเหล็กด้วย ไปขุดเหล็กก่อน เหล็กอาจจะไม่ใช่หน้าตาอย่างนี้นะ อันนี้เป็นลง texture pack นะฮะ เป็นไว้เปลี่ยนรูปแบบการแสดงผลให้สบายตานะ เฮ้ย ผมว่ามันต้องมี dungeon อะ รอให้มันคำรามอีกทีดิ เงียบๆก่อนครับ เนี่ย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 นี่ไงนี่ไง อุ้ยโอ้ดีนะมันโดดขึ้นมาไม่ได้ เฉาะหัวมัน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  เฮ้ยเฮ้ย critical critical พยายามฟันแล้ว กะจังหวะอีกทีค่อยฟันนะครับ เพื่อเดี๋ยวเราดูก่อนว่ามีตัวอะไรไหม Say hi โว้ยมีตัวอะไรไหมมีตัวอะไรไหม อุ้ยปิดไม่ทัน โอ้ย โอเค เนี่ยครับที่เตรียมบล็อกไว้ก็เพราะอย่างนี้ นี่เหล็กนะ อย่าลืมแล้วกัน โอเคบล็อกนี้ โอ้ อีกตัวแม่มดด้วยเหรอ พยายามเล่นๆ safe ๆหน่อยครับ แม่มดนี้อันตรายมากครับ ฟันขามัน หลายคนคงรู้จัก กีฬา Minecraft นะ ไม่ใช่กีฬาเป็นเกมแข่งขัน Minecraft ที่ชื่อว่า UHC นะฮะ ให้นำเทคนิคนี้ไปใช้ได้นะครับ อ่ะ และอีแม่มดนี่คืออะไรเนี่ย เมื่อกี้ผมเอาโชว์ โอ้ my god โอ้ my god โอ้ตี creeper ก่อนแล้วกัน เข้ามาสิ เข้ามาสิ เสียงแม่มดนี่ก็น่ากลัวเนาะ มันมองไม่เห็นเราครับ เดี๋ยวเราอ้อมครับ อ้อมพีด้าฮะ เดี๋ยว ขอตีฟรีหน่อย ตีหมวก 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 อุ้ย โอ้โห ตีหมวก โอ้โห โอ้โห จบเลย โอ้โห พอยซัน ตายไหมเนี่ย อ๋อ ลืมไป มันจะเหลือไว้ให้หนึ่งอันนี้เสมอ creeper กลัวใกล้ตาย และปลายาโดนตัวเองโคตรฉลาดเลยแม่มด ฉลาดมาก นั่น อุ้ย ชิบหายแล้ว เดี๋ยวมันปา instant damage มาอีก อุ้ย มันถือยาแล้ว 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 โอ้ย ยาหิวนะน่ะ เมื่อกี้เห็น ลุยไปเลยครับ อุ้ย กลัวตายจัง กลัวตาย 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 อุ้ย นั่นไงล่ะ เยี่ยมไปเลย โอ้ my god ใจ ตะเกียกตะกายสักเพียงใดก็ดีไปกว่าเธอไปจากฉัน เฮ้ย เดี๋ยวไม่ใช่ละ โอเคได้ของคืนมาอยู่ครับผม โอเค fishing rod ของผม torch ล่ะ torch ล่ะ อ๋อ โอเค torch โอเค โอ้ย my goodness ยังได้ของคืนมาอยู่ครับ แล้วก็ยังได้แร่อยู่เนาะ อันนี้มา นี่มา อันนี้ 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 โอเค โอเคครับผม ต่อครับ ทำไมไม่มีอะไรเกิดขึ้นนะฮะ แม่มดตอนนั้นอยู่ไหนวะ แต่เสียดายเวลอยู่นะ เวลก็ไม่เยอะหรอก ทางซ้ายนั้นยังมีซอมบี้อยู่นะฮะ โอเค ตรงนี้มีทางไปต่อไหม โอ้ ได้กา เอ้ย ได้ฟินด้วยฮะ เฮ้ย โอ้โห เกือบเนียนนะ มีคนไม่เนียนนะครับ เฮ้ย เฮ้ย อ๋อ แล้วมองไม่เห็นเหรอเนี่ย อ๋อ ทะลุกับดันเจียนเมื่อกี้นี่เอง โอเคครับผม แล้วก็เดี๋ยวเราไปต่อนะฮะ ทำไม่แน่เกิดขึ้นอีกแล้ว อู้ เหล็กนี่มา แล้วพลาดเหล็กจุดนี้ไปได้อย่างไร mod shader นะฮะ เป็น mod ที่เปลืองท็อตนะฮะ โห เหล็กมีเพื่อนนะฮะ มีเพื่อนอยู่ โอเค นะครับ ตรงนี้มืดนี่ เดี๋ยวเราปักท็อตหน่อยเนาะ แล้วก็โดดปักนะฮะ ผมจำได้ว่ามันมีเหล็กอยู่ตรงนี้ไม่ใช่เหรอ นี่ไง เอ๊ะ ความจำดีไง โอเคครับ คลิปมันจะยาวไปไหมเนี่ย คงต้องตัด part แล้วล่ะ โอเค เดี๋ยวค่อยตัดแล้วกันนะฮะ <laughs> ต่อไปยังไงกันแน่ เป็นคนที่จิตใจโลเลนะฮะ โอเค ผ่านตรงนี้ ขุดหน่อยแล้วกัน เป็นคนที่รวยท็อตนะฮะ ตอนนี้นะฮะ ไม่ใช่รวยแต่เขือมันแต่ก่อนแล้วนะฮะ อย่าผวนนะ อย่าผวน <laughs> โอเค ปึ๊บ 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 โอเค ขุดไปได้เวลด้วยครับ ขุดฐานที่มีประโยชน์นะ ได้เวลด้วยนะ ฐานนี้ปั๊มไม่ได้นะ แต่ก็เดี๋ยวนี้เขามีคนคิดฟาร์มปั๊มฐานมาแล้วนะ ก็ทุกอย่างใน Minecraft เริ่มปั๊มได้แล้วนะฮะ ที่ไม่ใช่วิธีโกง อย่า ตีแล้วหลบ ตีแล้วหลบ ตี ตี ตีแล้วหลบ ตีแล้วหลบ โอเค จะเห็นได้ว่าฝีมือการ PVP ใน 1.9 เริ่มมาแล้วนะฮะ โอ้มีตัว เห็นแล้วยังอ่ะ เห็นแล้วยัง โอเค อุ้ยเดี๋ยวเดินแหลกอย่าเดินแหลกอย่าเดินแหลก ผมจะใช้วิธีการ save ไปก่อนนะฮะเพื่อไม่ให้เกิดการตายเกิดขึ้นนะฮะ อ่ะ เหมือน monster มันถึกขึ้นหรือเปล่าไม่รู้สิ จากการต่อสู้เมื่อกี้นะฮะทำให้ผมได้รู้ว่าแม่มดไม่สามารถใช้เทคนิค ที่ ใช้บล็อกกั้นได้นะฮะตรงนี้มันเป็นน้ำใช่ไหม โอเคปล่อยมันนะฮะอุดเลยก็ได้เนาะ โอ้ยกดค้างเฉยเลย โอ้เดี๋ยวเราหิวเรากินแอปเปิลก่อนนะฮะกินผลไม้ แอปเปิลนะฮะโอเค โอเคครับผม จัดว่าเยี่ยมอยู่นะฮะ โอเค อ่ะบางคลิปนะฮะอาจจะผมเห็นผมเล่น lag ไม่ ผมเล่น lag แบบว่า lag กว่าคลิปอื่นๆนะก็เพราะว่าอาจจะ render คลิปอยู่นะก็ขออภัยด้วยนะครับ ท็อตไปไหนวะอ๋อ เก็บมา เอาถ่านไปนี่ก็ไม่มีใครใช้เอามาให้ข้าใช้ดีกว่า ปักท็อตปับโอเค ฮ่าสบายนะ ตอนนี้ผมยังไม่มีการ์ดจอนะผมก็ยังงงอยู่ว่าคนที่เล่น mod shader นะฮะมันมี feeling ยังไงนะโอ้โหก็แล้วแต่ดูคลิปของเขาอะเนาะ ให้ผมมาเล่นเองนะก็รู้ดีนะฮะ ใช้คำว่ารู้ดีนั่นเองนะฮะ โอเคไอ้บล็อกอย่างเงี้ยมันทำเหมือนกับว่าเหมือนกับเป็นที่ว่างอะ มันสีดำๆเหมือนเป็นความมืดอะผมมองไปนึกว่าเป็นทาง <laughs> แบบเป็นทางไป dungeon อีก dungeon นึงอะไรเนี้ย dungeon โคตร dungeon โคตรสำเนียงจีนนะฮะบอกเลย part นี้อัดยาวครับแต่อัดตัดต่อเป็น2 part นะครับ อ่าฮะ อ่าฮะ โอเค เฮ้ยผ่านอะไรมาหรือเปล่า โอเคเหล็กตรงนี้ครับผม อ่ะ โอเคเดี๋ยวเรากลับบ้านก่อนเนาะนะครับเดี๋ยวเราอันนี้มาหาแร่ ใช้แร่จำเป็นก่อนครับเดี๋ยวเราค่อยหาแร่ที่ หายากก่อนนะหายากค่อยไว้ที่หลังแล้วกันเนาะโอเคนะครับ โอ้ ชิบหายละ ขึ้นไปโดนตุ้มตายคาเหมืองนะฮะโคตร double ฮานะฮะเนี่ยไม้มันสวยนะผมชอบ texture นี้นะ โอเคนะครับเดี๋ยวเราเผาเหล็กก่อนเนาะเผาเหล็กไปตัดไม้ฮะ โอเคมีถ่านเยอะแล้วเนาะ น่า3อันนะครับ ประมาณนี้เนาะ ทำเตาเผาเพิ่มก่อนครับ แล้วมีหินแล้วเนาะ เราจะไม่ทุกข์ทนทรมานใช้เตาเผาอันเดียวนะฮะ ปิ้งแม่งทุกอย่างเลยนะ เราต้องมีแบบ การอัปเกรดเต็ดนะฮะ เป็นการตีบวกนะฮะ เพื่อจะได้ไปต่อสู้ ระหว่างนี้ตกปลาดีกว่าเนาะ เก็บของก่อนครับ เก็บเบ็ดทำไมเรา โอเค กล่องเต็มครับ ทำกล่องเพิ่มดีกว่า อะไรเต็มทำเพิ่มครับผมเกมนี้ฮะ ไม่ยากครับ ไม่ยาก เดี๋ยวเราก็ใช้ที่นี่นะฮะ เป็นแบบเป็นห้องรับแขกเนาะ แล้วก็ แบบตรงนี้เป็นห้องเก็บของเนาะ แล้วก็ตามชั้น2นะ เป็นห้องนอนนะครับ มีแค่นี้ก็สุขใจนะ แล้วค่อยทำฟาร์มอัตโนมัติต่างๆนะฮะ เดี๋ยวค่อยพาทำแล้วกันนะครับ มืดจังเลย เดี๋ยวเราเอาท็อตไล่ปักก่อนเนาะ ดีไหม เนี่ย เพราะไอ้แถวนี้เป็นต้น นี่คือการ ตะดือดือตะดือดือตือตะดือดือนั่น final countdown ตื่นแม่ไง เป็นไง ลองจบปุ๊บดวงอาทิตย์ขึ้น เมฟขิงขิง หรือพระจันทร์ขึ้นวะ หรือดวงอาทิตย์ตกเนี่ย สักอย่าง โห ไก่โคตรหลอน เฮ้ย ตุยตูด ซอมบี้ตุยตูด critical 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 เยี่ยมมาก โอเค ตรงนี้หน่อย เดี๋ยวเราฟ้ามืด เอ้ย ฟ้ามืดบ้าอะไร เราฟ้าสว่างดิ โอเค เหล็กเป็นไงพวก โอ้ 10 ก้อนนะฮะ เดี๋ยว part นี้ทำเตียงนอนด้วย เตียงนอนนะ คาบในตัวก็ได้นะฮะ ผมจะทับกันไกลนะฮะ กันไกล นะครับ ฟาร์มข้าวไม่ได้ทำเลย ประทังชีวิตด้วยการตกปลาไปก่อนเนาะ ผมจำได้ว่าเรามีแกะใช่ไหม แถวๆไหนเนาะ บนภูเขานี้ปะ ไปดูกันฮะ ตามหาแกะนะฮะ โอเค แกะมันก็ต้องอยู่ในป่าแล้วอยู่บนภูเขา เอ้ย skeleton อุ้ยชุบ โอ้โห หลบอย่างดิจิตอลทีวี โอ้โห ดิจิตอลก็บ้าแล้ว ดิจิตอลก็บ้าแล้ว โอ้ my god อย่าเลยครับ อย่าเลย ให้มันไม่ตายดีกว่านะ ไม่ตายนี่หมายถึงว่า ไม่ใช่ undead นะฮะ เอ้ย มันก็ undead นี่หว่า ไม่ตายก็คือไม่ตายนะฮะ แปลยังไงดีวะ คือ no ตายอ่ะ โอเค ปลาสักตัวหน่อย กดซูมแล้วแหลกจังเลยอ่ะ เฮ้ย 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 ประกายดาว ปึ๊บ โอเค โอ้โห กินได้ที่ไหนเรา แต่ก็ดีนะ มันเอาไปทำยาหายใจใต้น้ำได้นะครับ ปากกาหน้าหมีไม่ใช่ปลามา ปลามาจะต้องแบบมีน้ำเป็นแบบน้ำพุ่งเข้ามาอะไรอย่างเงี้ยนะฮะ ไหนเอ่ย สักตัว สักตัว โปรดส่งใครมารักฉันที เกี่ยวเลยเนี่ย สักตัวเถอะลูก อยู่ตรงนี้ อึ๊บ โอเค ปลาทู1 EA สปอร์ตซูเปอร์เกม ไม่ใช่ นั่น EA อีกแบบหนึ่ง โมจินเยล ไม่ใช่ละ <laughs> นอกเรื่องนะฮะ โอเค <laughs> ก็เห็นโฆษณาวะล่ะ ไอ้ที่มันมัวแต่ โมจินเยลไง ตืดตืดตืด ก็บ้าละ อุ้ย สติ๊กกี้ โอ้โห ปลา เอ้า กดไม่ทันเลย เก็บชูเคหน่อย เราจะเป็นเด็กขายอ้อยนะฮะ คล้ายๆแบบปลูกฝิ่นนะฮะ ไม่ใช่ละ โอเค แล้วเมื่อไหร่จะมีฟาร์มข้าวกันสักทีเนี่ยเนาะ <laughs> นั่นสิ ตัดต้นไม้ต้นนี้ไม่มีขวานด้วยสิ ไปกลับบ้านก่อน เดี๋ยวก่อนจบคลิปเราต้องฮิวเลือดให้เต็มก่อนนะฮะ เป็น challenge ของตัวเองนะฮะ ไหนเหล็ก เหล็ก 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 อ่ะ สิ่งที่สองที่เราควรทำคือโล่ครับผม LOL นั่นเอง ไม่ใช่ละ โล่ทำงี้นะครับ วางงี้ อ่ะ แล้วก็มาถือมือซ้ายเพื่อความเท่นะครับ เลือกสล็อตไปที่ต้องการนะฮะ หรือแล้วก็กดปุ่ม F นะฮะ ปากนะฮะ หรือกด F อีกทีเพื่อเอากลับมานะฮะ แล้วก็หรือจะเอาเลื่อนขึ้นไปวางอย่างนี้ครับ ก็ได้เหมือนกันนะครับ เดี๋ยวเรากินปลาทูก่อนเนาะ ปลาทูหน้าตัวใหญ่ๆนะครับ รถขายกับข้าวแถวบ้านนะฮะ หลายคนอาจจะเห็นว่าผมชอบนอกเรื่องนะฮะ มันเป็นจะตายนะ เอ้ย สไตล์ โอ้ปากกำนันสไตล์ ตื้อดื้อตื้อไม่ใช่ นั่นสไตล์นะ โอเค ไปครับ เดี๋ยวเราทำขวานเนาะ ต้องทำขวานเหล็กฮะ เพื่อแบบ เฮ้ย ไม่เอาดีกว่า เก็บเหล็กไว้ก่อนนะฮะ เหล็กเก็บไปแล้วเนาะ ทำขวานหินพอ สัก2อันเป็นไง เดี๋ยวผมไปตัดไม้นอกคลิปนะครับ อ่ะ ปลาทูน่า เดี๋ยวกินนี่ก่อน โรเทนเฟส โอ้ยมันจะเปิดกล่องทำไมเรา อุ้ยไม่ติดสถานะด้วยแฮะ โชคดีจุง อีกอันหนึ่ง อุ้ยไม่ติดสถานะอีกแล้วโอ้โหวันนี้มันคำอะไร โอเคฮิวเลือดขึ้นมาครับ เลือดเต็มจบคลิปครับผม เดี๋ยวคลิปหน้าเดี๋ยวเราจะไปลงเหมืองแบบโคตรจริงจังนะฮะ แบบหาเพชรไม่ได้ไม่เลิกอะอะไรประมาณนั้นอะ โอเคนะฮิวได้แค่นี้ก็ได้แค่ไหนก็เอาแค่นั้น ขอตัวลาไปก่อนนะครับกดไลค์ Subscribe ด้วยล่ะโอเคไปละบาย